สวัสดีครับ ในบทที่แล้วครับ เราได้เห็นมุมมองและปรัชญาของ Warren Buffett เกี่ยวกับตลาดหุ้นกันไปแล้ว และก็แน่นอนครับ ก็ต้องมีของ George Soros ด้วยเช่นกัน ในวันนี้ครับ เราจะมาดูกันบ้างว่า ปรัชญาการลงทุนและมุมมองต่อตลาดหุ้นของ George Soros นั้นจะเป็นยังไง แตกต่างและเหมือนกันกับ Warren Buffett แค่ไหน และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในวันนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง gofx Grow Together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และสำหรับนักลงทุนท่านใดครับ ที่อยากจะเข้าไปฟังการวิเคราะห์ของตลาดทองคำทาง gofx ก็จะมีการจัดงานสัมมนาที่ชื่อว่าการลงทุนมีความสุขซีรีส์โฟร์ในหัวข้อ Go Trading โดยผู้ที่จะมาให้ความรู้ในวันที่ สี่ เมษายนนั้นก็คืออาจารย์หยงเกิดมาเทรด ซึ่งอาจารย์หยงผู้นี้ครับเป็นโปรเทรดเดอร์มือทองระดับประเทศ สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้าไปฟังงานสัมมนาดีๆในวันที่ สี่ เมษายนนี้ครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ description ที่ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ในวิดีโอนี้นะครับผม เอาละครับ เรามาเข้าเนื้อหาของวันนี้กันได้เลยครับ บทที่ หก อ่านใจคุณตลาด โซลอสนั้นไม่เหมือนกับบัฟเฟตต์ไม่มีอะไรบ่งบอกแน่ชัดว่าโซลอสเป็นนักลงทุนหรือนักธุรกิจมากกว่ากัน สมัยเด็กเขามีแนวโน้มที่จะเป็นนักปฏิรูปทางเศรษฐกิจเหมือนกับจอห์นเมนาร์ดเคนส์มากกว่า หรืออาจเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนไอน์สไตน์ซะด้วยซ้ำ ดังนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดังนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โซลอสจึงลี้ภัยจากฮังการี หลังจากที่ถูกรัสเซียบุกยึด สองปีก่อนหน้านั้นครับ โซลอสได้ลงทะเบียนเรียนที่ แอล เอส อี หรือ London School of Economics เพื่อศึกษาด้านการเมืองระหว่างประเทศ แอล เอส อี เป็นสถาบันที่ค่อนข้างเป็นสังคมนิยมครับ ซึ่งไม่ต่างจากอีกหลายๆสถาบันในเวลานั้น ยกเว้นอยู่ข้อเดียวคือ นี่เป็นสถาบันที่ฮาโลลัสกี้ สาวกผู้มีอิทธิพลที่สุดของเคนส์เป็นอาจารย์สอนอยู่ แอล เอส อี นั้นเป็นสถาบันของนักคิดแหกคอกชื่อดังสองคนครับ คนแรกนั้นชื่อไฟลิชวอนฮาเยก นักเศรษฐศาสตร์ผู้สนับสนุนตลาดเสรี และคาร์ล ปอปเปอร์ นักปรัชญา ซึ่งตัวของโซรอสครับได้เรียนรู้จากทั้งสองคนนี้ ต่อมาครับป๊อปเปอร์ได้กลายเป็นลูกพี่ของเขา และเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดของโซรอสมาตลอดชีวิต โซรอสนั้นกล่าวว่า ผมเรียนจบปริญญาโดยใช้เวลาเพียงสองปี ซึ่งปกติต้องใช้เวลาสามปี อีกหนึ่งปีที่เหลือนั้นผมต้องลงทะเบียนเพื่อรักษาสถานภาพไว้จนกว่าจะรับปริญญา โดยสถาบันอนุมัติให้เลือกติวเตอร์เองได้ ผมเลือกป๊อปเปอร์เป็นติวเตอร์ เพราะผมชื่นชมในปรัชญาของเขามาก ผมเคยถูกปกครองทั้งนาซีและรัสเซียมาแล้ว และหนังสือของป๊อปเปอร์ที่ชื่อว่า Open Society and Its Enemy ทำให้ผมตกตะลึงด้วยข้อมูลบางอย่าง ที่ทำให้ผมทราบว่าแท้จริงแล้วฟาสซิสต์และคอมมิวนิสต์ต่างก็มีอะไรที่เหมือนๆกันอยู่ แต่พวกเขายืนอยู่ตรงข้ามกัน มีหลักการและการจัดระเบียบสังคมที่แตกต่างกัน นั่นคือหลักของสังคมเปิด แต่แนวคิดเกี่ยวกับวิธีทางวิทยาศาสตร์ของเขามีอิทธิพลต่อผมยิ่งกว่าอีก ตัวของป๊อปเปอร์นั้นให้กรอบความคิดทางปัญญากับโซลอสครับ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นปรัชญาและยุทธวิธีในการลงทุนของเขา โซลอสนั้นยอมรับว่าป๊อปเปอร์มีอิทธิพลต่อเขา โดยได้ตั้งชื่อมูลนิธิของเขาว่า Open Society Foundation หรือมูลนิธิสังคมเปิด ย้อนไปก่อนหน้าสมัยที่โซลอสยังเป็นนักเรียนครับ เขามุ่งมั่นที่จะเป็นนักวิชาการในนักปรัชญาไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง เขาได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า The Burden of Consciousness หรือสภาวะของการมีสติ จนเมื่อเขาเต็มอิ่มจนแทบจะสำลักกับปรัชญาของป๊อปเปอร์ ก็จึงล้มเลิกความคิดที่จะเป็นนักวิชาการ และหันมาเอาดีทางด้านการเงิน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ โซลอสก็มองตลาดการเงิน เป็นเสมือนห้องทดสอบ ซึ่งเขาสามารถทดสอบความรู้ได้ทุกวี่ทุกวัน โซลอสนั้นบอกว่ามุมมองที่เรามีต่อโลกนั้นช่างบกพร่องและผิดเพี้ยนยิ่งนัก ในระหว่างที่เขากำลังตีบตันกับคำถามทางปรัชญา โซลอสก็ได้เปิดเผยสิ่งที่เหมือนกับการค้นพบอันยิ่งใหญ่ทางปัญญาของเขาเองครับ โซลอสนั้นบอกว่า ในที่สุดผมก็ได้ข้อสรุปให้กับตัวเองว่า โดยพื้นฐานแล้วมุมมองที่เรามีต่อโลกนั้นช่างบกพร่องและผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงมาก ดังนั้นผมจึงเริ่มให้ความสนใจว่าความผิดเพี้ยนที่เกิดขึ้นนั้นมีผลทำให้เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง โซลอสกล่าวสรุปโดยการประยุกต์การค้นพบดังกล่าวกับตัวเองว่า ผมก็ผิดพลาดได้ ที่โซลอสกล่าวเช่นนี้ครับ ไม่ใช่เพียงข้อสังเกตที่เขามีต่อตัวเองเท่านั้น แต่ได้กลายเป็นหลักปฏิบัติและความเชื่อที่คอยควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอยู่ตลอดเวลา คนส่วนใหญ่นั้นก็ต่างยอมรับว่าคนเรานั้นทำผิดพลาดกันได้ แล้วก็ยังยอมรับอีกว่าตนเองนั้นได้เคยทำผิดพลาดมาก่อนในอดีต แต่จะมีสักกี่คนครับที่ยอมรับว่าเขาอาจผิดพลาดก็ได้ในขณะที่กำลังตัดสินใจอยู่ มีคนเช่นนี้อยู่น้อยเต็มทนครับ เหมือนที่ตัวของโซลอสเคยได้ให้ความเห็น และได้กล่าวพาดพิงถึงจิมมี่โรเจอร์ อดีต partner ของเขาว่า ความแตกต่างระหว่างจิมมี่โรเจอร์กับผม คือจิมมี่มักมองว่ามุมมองที่คนส่วนใหญ่มองนั้นผิดเสมอ แต่ผมคิดว่าพวกเขาเองก็อาจผิดได้เช่นกัน เมื่อโซลอสกระทำการใดๆในโลกแห่งการลงทุน เขานั้นจะตระหนักเสมอครับว่าเขานั้นอาจผิดพลาดได้ และมักวิพากษ์วิจารณ์ความคิดของตัวเองอยู่เสมอ โดยนิสัยแบบนี้เนี่ยแหละครับทำให้จิตใจของเขานั้นมีความยืดหยุ่น และปราดเปรียวอยู่ตลอดเวลา หากความเชื่อของโซลอสเป็นจริงที่ว่ามุมมองที่คนทุกคนมีต่อโลกนั้นมักจะบกพร่องและผิดเพี้ยน ดังนั้นความเข้าใจที่เรามีต่อโลกย่อมไม่จำเป็นว่าจะต้องสมบูรณ์แบบครับ และก็น่าจะผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งด้วยเช่นกัน ผมขอยกตัวอย่างแบบสุดขั้วสักอย่างหนึ่งครับ เมื่อครั้งหนึ่งครับที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสล่องเรือผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังประเทศที่เขาคิดว่าเป็นอินเดีย ซึ่งทุกคนก็ต่างรู้ว่าโลกแบนและเขาจะต้องตกขอบโลกอย่างแน่นอน ด้วยความเชื่อนี้ครับทำให้โคลัมบัสหาผู้สนับสนุนได้ยาก แม้แต่ลูกเรือที่จะไปด้วยกันก็ยังหายากเลยครับ สุดท้ายแล้วคนที่ยอมให้การสนับสนุนเขาก็ยังไม่ยอมนั่งเรือไปกับเขาด้วย ในที่สุดครับ นักล่องเรือชาวยุโรปผู้ไม่เคยเชื่อว่าโลกแบนคนนี้ ก็เดินเรือออกไปเทียบท่าที่เกาะฟิจิและฮาวาย ซึ่งนั่นถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงและยากยิ่งครับที่ใครจะทำได้เหมือน โซลอสเองก็ได้ใช้ความเชื่อของเขาที่ว่ามุมมองของคนส่วนใหญ่ที่มีต่อโลกนั้นมักจะบกพร่องและผิดเพี้ยน เป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการลงทุนอยู่เสมอ บ่อยครั้งครับที่ตัวของโซลอสมองเห็นอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เพราะคนส่วนใหญ่ล้วนมืดบอดจากความเชื่องมงายของตัวเอง โซลอสจึงเอาจุดนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เมื่อตอนที่โซลอสเริ่มตั้งกองทุนควอนตัม ตัวของเขาได้ทดสอบทฤษฎีนี้ครับ โดยเขามองหาแนวโน้มตลาดขาขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันอื่นๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ไม่เคยมีใครมองเห็น และแล้วครับโซลอสก็ได้พบแนวโน้มอย่างหนึ่งในอุตสาหกรรมธนาคาร ตั้งแต่ทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา มีธนาคารเกิดขึ้นอยู่มากมายครับ และธนาคารก็ถูกมองว่าเป็นธุรกิจที่เรื่อยๆเอื่อยๆมั่นคง และอนุรักษ์นิยม และอาจจะเข้าขั้นน่าเบื่อซะด้วยซ้ำครับ อุตสาหกรรมธนาคารจึงไม่มีอนาคตอะไรในสายตาของบรรดานักวิเคราะห์ที่ชื่นชอบอะไรที่ร้อนแรง แต่ตัวของโซลอสนั้นกลับมองว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เขาพบว่าพวกผู้จัดการธนาคารสไตล์เก่าๆกำลังจะปลดเกษียณ และพวกที่จะมาแทนคือผู้จัดการรุ่นใหม่ไฟแรงที่เพิ่งจบ เอ็ม บี เอ มา ซึ่งเด็กหนุ่มพวกนี้ครับทำงานรวดเร็วและกล้าตัดสินใจ โซลอสเชื่อว่าผู้บริหารรุ่นใหม่เหล่านี้น่าจะมาเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมธนาคารได้ในเร็ววัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวของโซลอสได้ออกรายงานมาฉบับหนึ่งครับที่มีชื่อว่ากรณีการเติบโตของธนาคาร โดยตัวของเขาพยากรณ์ว่าหุ้นธนาคารกำลังจะขึ้น ตัวของโซลอสได้แนะนำธนาคารที่มีการบริหารจัดการที่ดี หลังจากนั้นไม่นานครับหุ้นธนาคารก็ขึ้นจริงๆ และโซลอสก็ได้กำไรไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวของบัฟเฟตต์นั้นกำลังมองหามูลค่า หนึ่ง ดอลลาร์ที่ถูกเสนอขายในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ เซนต์ แต่โซลอสกลับพร้อมที่จะขาย หนึ่ง ดอลลาร์เต็มๆ หรืออาจมากกว่านั้น หากเขามองเห็นแนวโน้มว่า หนึ่ง ดอลลาร์นั้นกำลังจะกลายเป็น สอง หรือ สาม ดอลลาร์ในเร็ววัน โซลอสนั้นเชื่อว่าความเชื่อที่ผิดเพี้ยนคือปัจจัยที่คอยกำหนดเหตุการณ์ต่างๆ ว่าสิ่งที่ความเชื่อทำคือการบิดเบือนความจริงครับ และนั่นคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการสะท้อนกลับ โดยเขาเขียนไว้ในหนังสือ The Alchemy of Finance สำหรับบางคนอย่าง Paul Tudor Jones นักค้าหุ้น หนังสือของโซลอสนั้นถือเป็นการปฏิวัติเลยครับ มันทำให้เหตุการณ์ต่างๆ ที่ดูซับซ้อนและรุนแรงเกินกำลังมีความชัดเจนมากขึ้น โซลอสนั้นได้เขียนเล่าไว้ในบทนำว่าหลังจากที่สแตนลีย์ ดรักเคนมิลเลอร์อ่านหนังสือของเขาจบ ก็รีบตามตัวเขามาเป็นผู้จัดการกองทุนควอนตัมทันที สำหรับคนจำนวนมากหนังสือของโซรอสเป็นหนังสือที่เข้าใจยากครับ อาจถึงขั้นอ่านไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำ และมีไม่กี่คนที่เข้าใจในแนวคิดของการสะท้อนกลับที่โซรอสพยายามอธิบาย ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นอย่างที่โซรอสเขียนไว้ที่ปกหลังฉบับปกอ่อนว่า หากตัดสินใจจากปฏิกิริยาของสาธารณะ ต้องถือว่าผมไม่ประสบความสำเร็จนักในการถ่ายทอดแนวคิดการสะท้อนกลับ มีเพียงส่วนแรกของหนังสือที่บอกว่าอคติของคนส่วนมากส่งผลต่อราคาหุ้น ที่ดูจะได้รับการยอมรับเท่านั้น แต่ในส่วนที่สองที่บอกว่าอคติของคนส่วนใหญ่สามารถส่งผลกระทบต่อพื้นฐานของหุ้น และการเปลี่ยนแปลงของธนาคาร และการเปลี่ยนแปลงของราคาตลาด อาจก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของราคาตลาด ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นัก การเปลี่ยนแปลงของราคาตลาด อาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาตลาดอย่างนั้นเหรอ ฟังดูมันน่าหัวเราะใช่ไหมครับ คำตอบคือไม่ใช่เลยครับ เพราะนี่เป็นเรื่องจริงอย่างยิ่ง ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งกันแล้วกันครับ ในขณะที่ตลาดหุ้นราคากำลังสูงขึ้น นักลงทุนจะรู้สึกว่าตัวเองรวยขึ้น และใช้จ่ายเงินมากขึ้น ยอดขายและกำไรของบริษัทจึงมากขึ้นตามไปด้วย นักวิเคราะห์ในวอลล์สตรีทจึงชี้ว่า พื้นฐานของบริษัทกำลังดีขึ้น และเชียร์ให้นักลงทุนซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งจะทำให้ราคาหุ้นยิ่งสูงขึ้น นักลงทุนจึงยิ่งรวยขึ้น และใช้จ่ายเงินมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่โซลอสเรียกว่าปฏิกิริยาสะท้อนกลับ เป็นลูปของการตอบสนองกันต่อไปเรื่อยๆ กล่าวคือการเปลี่ยนแปลงทำให้พื้นฐานของบริษัทเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ และผลัดกันให้ราคาหุ้นยิ่งสูงขึ้นไปอีก คุณต้องเคยได้ยินเรื่องราวของปฏิกิริยาสะท้อนกลับเช่นนี้มาแล้วแน่นอนครับ นักวิชาการหลายคนก็ต่างเขียนถึงสิ่งนี้ แม้แต่ธนาคารกลางสหรัฐก็เคยออกเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรกิริยาสะท้อนกลับนี้ด้วย โดยเรียกสิ่งนี้ว่าผลกระทบของความมั่งคั่ง หรือ the wealth effect ปฏิกิริยาสะท้อนกลับคือการตอบสนองแบบวนลูปอย่างต่อเนื่องทำให้การรับรู้ของคนนั้นเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง ซึ่งข้อเท็จจริงนั้นก็เปลี่ยนแปลงการรับรู้เหมือนที่เคยเกิดขึ้น ตอนที่ค่าเงินบาทไทยพลังคืนลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยได้ปล่อยค่าเงินบาทลอยตัว จากที่คาดว่าค่าเงินนั้นจะลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอถึงเดือนธันวาคม ค่าเงินบาทกลับลดฮวบลงมาจาก ยี่สิบหก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เป็น ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ หรือค่าเงินบาทลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านั้นธนาคารแห่งประเทศไทยคำนวณแล้วว่าค่าเงินบาทที่แท้จริง น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคาดว่าคิดโดยใช้โมเดลของทฤษฎีการคำนวณค่าเงิน แต่สิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยลืมคิดไปก็คือ การปล่อยเงินบาทลอยตัว จะทำให้เกิดการเสริมพลังของปฏิกิริยาสะท้อนกลับ ส่งผลให้อัตราแลกเปลี่ยนล่วงเอาล่วงเอาเป็นระลอกแบบฉุดไม่อยู่ ประเทศไทยณตอนนั้นครับ เป็นหนึ่งในเสือแห่งเอเชีย และกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังถูกจับตามองว่ากำลังเดินตามรอยเท้าประเทศญี่ปุ่น ค่าเงินที่ตรึงอยู่กับดอลลาร์สหรัฐนั้นทำให้เงินบาทไทยถูกมองว่ามีเสถียรภาพ ธนาคารทั่วโลกจึงพร้อมที่จะให้บริษัทไทยกู้เงินเป็นพันๆล้าน และบริษัทในไทยก็พร้อมที่จะกู้มามากๆ และอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐก็ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยในประเทศไทย เมื่อค่าเงินพังคลืนลง หนี้สินที่บริษัทในไทยต้องชำระ ซึ่งมีหน่วยเป็นดอลลาร์สหรัฐ ก็พุ่งกระฉูดเมื่อคิดเป็นเงินบาท จุดนี้นี่เองครับทำให้พื้นฐานเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ ในเวลานั้นนักลงทุนต่างพากันทิ้งหุ้นไทย นักลงทุนต่างชาติต่างก็ขายเงินบาททิ้ง โดยแลกกลับไปเป็นดอลลาร์ และก็รีบเผ่นกลับประเทศไป เงินบาทจึงยิ่งร่วงลงอย่างต่อเนื่อง บริษัทสัญชาติไทยที่ดูท่าว่าจะไม่มีปัญญาจ่ายหนี้คืน ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไทยหรือต่างชาติ ต่างก็พร้อมใจกันขายทุกอย่าง บริษัทไทยต่างพากันลดต้นทุน และปลดพนักงาน อัตราการว่างงานพุ่งกระฉูด คนงานไม่มีเงินใช้ คนที่พอจะมีเงินอยู่บ้างก็ไม่ยอมใช้จ่าย เพราะกลัวความไม่แน่นอน เศรษฐกิจไทยล่มสลายลงอย่างสิ้นเชิง ภาพรวมของบริษัทใหญ่ๆจำนวนมากเสียไป แม้แต่บริษัทที่ไม่ได้มีหนี้อะไรมากนัก ก็ถูกมองว่าไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เมื่อเงินบาทอ่อนค่าลง เศรษฐกิจไทยก็ล่มสลาย เงินบาทก็ยิ่งอ่อนค่าลงอีก ปรากฏการณ์แบบนี้เองที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาตลาด ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาตลาด สำหรับโซลอส การสะท้อนกลับเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เรานั้นเข้าใจวัฏจักรของการขยายตัวและตกต่ำ เขาเขียนเอาไว้ว่ากระบวนการการขยายตัวและตกต่ำเกิดขึ้นเมื่อราคาตลาดส่งผลกระทบต่อพื้นฐาน ซึ่งตามหลักแล้วราคาตลาดย่อมต้องเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย วิธีของโซลอสก็คือมองหาสถานการณ์ที่การรับรู้ของคุณตลาดผิดเพี้ยนไปจากพื้นฐานของความเป็นจริงมากๆ และในสถานการณ์เช่นนี้ เมื่อโซลอสมองเห็นกระบวนการสะท้อนกลับกำลังครอบงำตลาดอยู่ เขาก็มั่นใจเลยว่าแนวโน้มนี้จะดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง และราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นอีกมาก หรือต่ำลงมาก ยิ่งกว่าที่คนอื่นๆที่ใช้กรอบความคิดแบบเดิมๆจะคาดถึง ตัวของโซลอสนั้นนำปรัชญาในการลงทุนของตัวเองไปประยุกต์ใช้ตั้งแต่ต้น และวางตัวเองในตำแหน่งที่ยากที่ใครจะไล่ทัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า พาหนะของการเงินอันใหม่ก็คือ กองทุนทรัสต์ที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สามารถดึงดูดความสนใจของโซลอสได้เป็นอย่างมาก ตัวของเขาได้เขียนบทวิเคราะห์ซึ่งแพร่หลายไปทั่ว โดยพยากรณ์ว่าจะเกิดกระบวนการขยายตัวและตกต่ำ สี่ องค์ด้วยกัน ซึ่งจะทำให้หลักทรัพย์อันนี้ราคาพุ่งสูงลิบก่อนจะล้มคลืนลง องค์แรก ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยธนาคารสูงขึ้น กองทุนทรัสต์ก็จะยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจเป็นทางเลือกที่แตกต่างจากการจำนองแบบเดิมๆ ซึ่งโซลอสมองว่าคนจำนวนมากจะแห่กันเข้ามา ทำให้จำนวนของทรัสต์ในตลาดขยายตัวอย่างรวดเร็ว องค์ที่สอง โซลอสคาดว่าการเกิดขึ้นของกองทุนทรัสต์จำนวนมาก และการขยายตัวของทรัสต์ที่มีอยู่เดิม จะทำให้เงินใหม่ๆ ไหลเข้ามาในตลาดการจดจำนอง ส่งผลให้ภาคอสังหาริมทรัพย์ขยายตัวสูง ซึ่งจะทำให้กองทุนทรัสต์ยิ่งได้กำไรมากขึ้น และทำให้ราคาของทรัสต์พุ่งสูงจนฉุดไม่อยู่ องค์ที่สาม ผมขอยกเอาคำพูดจากรายงานของโซลอสว่า กระบวนการเสริมพลังจะดำเนินต่อไปจนกว่าทรัสต์จะขยายตัวถึงจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นสัดส่วนที่มากพอสมควรในตลาดเงินกู้สำหรับการก่อสร้าง เมื่อการขยายตัวของภาคอสังหา อสังหาริมทรัพย์ยุติลง ราคาของอสังหาริมทรัพย์จะตกลง และกองทุนทรัสต์ต้องแบกรับเอาสิทธิ์จำนองที่เรียกว่าเก็บเงินไม่ได้ไว้เป็นจำนวนมาก ธนาคารก็จะตื่นกลัวจนมีการเรียกร้องให้ชำระหนี้โดยด่วน องค์ที่สี่ ในขณะที่รายได้ของกองทุนทรัสต์ร่วงลง อุตสาหกรรมก็จะสั่นคลอนและพังทลายลงในที่สุด เนื่องจากต้องใช้เวลาอีกพอสมควรกว่าการสั่นสะเทือนจะเกิด โซลอสจึงแนะนำว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรจากช่วงการขยายตัวของวัฏจักรนี้ อันตรายประการเดียวที่เขามองเห็นก็คือเป็นไปได้เหมือนกันที่กระบวนการการเสริมพลังในตัวเองนั้นอาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ซึ่งจากนั้นไม่นานครับ วัฏจักรก็ดำเนินไปดังเช่นที่โซลอสทำนายไว้ทุกประการ ตัวของโซลอสทำกำไรได้เหนาะๆระหว่างที่ตลาดนั้นกำลังขยายตัว จากนั้นเขาก็หันไปสนใจอย่างอื่น หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งปี กองทุนทรัสต์ก็เริ่มตกต่ำลง เขาจึงเริ่มกลับมาอีกครั้ง โดยเขียนไว้ในรายงานว่า ผมตัดสินใจที่จะขาย short ทุกอย่าง ไม่ว่าจะได้กำไรมากหรือน้อย กองทุนของเขานั้นจึงทำกำไรได้อีกหนึ่งล้านดอลลาร์ ก่อนที่จะออกจากตลาดไป โซรอสได้เอาปรากฏการณ์สะท้อนกลับมาประยุกต์ใช้เพื่อทำเงิน ไม่ว่าจะเป็นช่วงขาขึ้นหรือขาลงของตลาด บางคนอาจมองว่าวิธีของโซรอสเป็นการทำตามแนวโน้มตลาด แต่ที่จริงแล้ว พวกที่ทำตามแนวโน้มตลาดมักจะรอจนเทรนนั้นได้รับการยืนยันแล้วจึงเข้าไปลงทุน แต่ณเวลานั้นโซรอสได้ลงมือเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าในบางครั้งก็อาจเปิดสัญญาณเพิ่มตามแนวโน้มตลาดที่มีความแน่นอนมากขึ้น แต่นั่นก็เป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้แล้ว แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าแนวโน้มนั้นกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว พวกที่ชอบทำตามแนวโน้มโดยทั่วไปมักจะไม่มีทางแน่ใจได้เลยครับ บางคนเริ่มกระวนกระวายในขณะที่กำไรเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จึงมักจะกระโดดหนีในระหว่างที่ตลาดกระทิงนั้นกำลังดำเนินอยู่ บางคนก็รอจนกว่าเทรนจะเปลี่ยนแปลงแน่ๆ ซึ่งจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อราคาได้พ้นจุดสูงสุด และตลาดหมีกำลังจะกลับมา แต่ปรัชญาในการลงทุนของโซรอสกลับทำให้เขานั้นได้กรอบความคิดในการวิเคราะห์ว่าในแต่ละครั้งเหตุการณ์จะดำเนินไปเช่นไร เพื่อที่จะอยู่กับเทรนได้นานกว่า และทำกำไรได้มากกว่านักลงทุนคนอื่นๆ และก็เป็นดังเช่นตัวอย่างของกองทุนทรัสต์คือทำกำไรได้ตั้งแต่ขาขึ้นและก็ขาลง ซึ่งตรงข้ามกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ไม่ค่อยตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับความโรคจิตของคุณตลาดมากนัก อาจยกคำพูดของเกรแฮมมาก็ได้ครับว่าในระยะสั้นตลาดคือเครื่องโหวตที่จะเช็คผลโหวตของคนในตลาด โดยที่คนเหล่านั้นไม่ต้องใช้ปัญญาและไม่ต้องมีความมั่นคงทางอารมณ์ใดๆ แต่ในระยะยาวแล้วตลาดก็จะเหมือนกับเครื่องชั่งน้ำหนักมากกว่า ทฤษฎีการสะท้อนกลับของโซรอสคือการอธิบายอารมณ์ที่แกว่งไปแกว่งมาอย่างบ้าคลั่งของคุณตลาด สำหรับความเหนือชั้นของโซรอสคือเขามองออกเลยว่าเมื่อไหร่ที่อารมณ์ของคุณตลาดกำลังจะเปลี่ยน อาจกล่าวได้ว่าเขานั้นสามารถอ่านใจคุณตลาดได้นั่นเอง ปรัชญาการลงทุนของนักลงทุนชั้นเซียน ช่วยให้พวกเขานั้นสามารถอธิบายความเป็นจริงในการลงทุนได้ว่าตลาดนั้นจะทำงานอย่างไร ตลาดวัดมูลค่าหลักทรัพย์อย่างไร และเหตุการณ์ใดราคาจึงเปลี่ยนแปลง นั่นคือแนวทางที่พวกเขาใช้ในการตัดสินใจลงทุน ปรัชญาในการลงทุนของนักลงทุนชั้นเซียนทำให้เกณฑ์ในการลงทุนของพวกเขานั้นมีความชัดเจนครับ ซึ่งทำให้พวกเขานั้นจำแนกได้ว่าอะไรคือเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูง โดยมีความแน่นอนในระดับหนึ่ง การลงทุนถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้สมองค่อนข้างมาก และหากจะถามหาปัจจัยสักอย่าง ที่ทำให้นักลงทุนชั้นเซียนแตกต่างจากนักลงทุนทั่วไป ก็น่าจะเป็นการที่นักลงทุนชั้นเซียนใช้สมองมากกว่านั่นเอง ทั้งตัวของบัฟเฟตต์และโซลอสได้พัฒนาปรัชญาในการลงทุนของตัวเอง ซึ่งมีรายละเอียดและความเฉพาะตัวเป็นอย่างมากครับ ทุกๆการกระทำของบัฟเฟตต์และโซลอสแสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งทางความคิดที่ได้คิดและใคร่ครวญมาเป็นอย่างดี และทั้งสองคนก็ยังคงคิดอย่างลึกซึ้งก่อนจะลงทุนทุกๆครั้ง ปรัชญาในการลงทุนของนักลงทุนชั้นเซียน ยังทำให้ทั้งสองคนนั้นมีพลังทางใจที่เหนือกว่านักลงทุนทั่วๆไป ปรัชญาในการลงทุนของคุณจะสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของคุณที่มีต่อโลกภายนอก หรือพูดได้ว่าสะท้อนว่าคุณนั้นมองความจริงในการลงทุนเป็นยังไงนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเองในฐานะนักลงทุน ทั้งบัฟเฟตต์และโซลอสก็มีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองที่เหมือนกัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้พวกเขานั้นประสบความสำเร็จในการลงทุน ทั้งสองคนนั้นต่างเชื่อว่า พวกเขาสมควรประสบความสำเร็จและทำเงินได้ ทั้งสองคนเชื่อว่าพวกเขาต้องรับผิดชอบต่อชะตาการเงินของตัวเองนั่นคือ พวกเขาทำให้ตัวเองได้กำไรหรือขาดทุน ไม่ใช่จากตลาดหรือปัจจัยภายนอกอื่นใด พวกเขาต่างหากที่เป็นคนควบคุมทุกสิ่ง ความเชื่อเหล่านี้นี่เองครับที่อยู่ในระดับไร้สำนึก และอยู่เบื้องหลังความมั่นใจในตัวเอง ที่นักลงทุนชั้นเซียนได้แสดงออกมา ด้วยการประยุกต์เอาปรัชญาในการลงทุนมาใช้ คนที่เอาปรัชญาในการลงทุนที่ได้รับการพิสูจน์และมาประยุกต์ใช้ก็ยังล้มเหลวได้อยู่ดี หากความเชื่อในระดับไร้สำนึกเข้ามาขัดขวางจิตใจของพวกเขาซะก่อน ในคลินิกจิตแพทย์ที่เต็มไปด้วยคนประสบความสำเร็จแต่ไม่มีความสุข พอลึกๆข้างในแล้วพวกเขากลัวที่จะประสบความสำเร็จ หรือคิดอยู่เสมอว่าฉันไม่คู่ควรที่จะได้รับความสำเร็จ เช่นเดียวกันกับคนที่มีความเชื่อ ในระดับไร้สำนึกว่าไม่มีใครรักฉันหรอก มักจะทำลายความสัมพันธ์ของตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ ในใจของนักลงทุนลึกๆแล้วไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับการทำเงินได้มากๆ จึงมักจะเอากำไรที่ได้คืนให้กับคนอื่นอยู่เรื่อยๆ เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับมัน สิ่งที่เป็นจุดร่วมแห่งความสำเร็จของบัฟเฟตต์และโซลอสก็คือ ทั้งสองคนไม่เคยถูกเหนี่ยวรั้งไว้ด้วยความเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ เห็นกันได้ง่ายๆอยู่แล้วครับว่าเหตุใดความเชื่อที่ว่าจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง หากคุณไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะทำเงินได้มากๆ ความสำเร็จในการลงทุนที่ได้มาจะทำให้คุณนั้นกระวนกระวาย ในที่สุดแล้วอารมณ์ของคุณก็จะเริ่มอยู่เหนือเหตุผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท้ายที่สุดคุณก็จะเริ่มทำผิดพลาดและคืนเงินให้คนอื่นไป เช่นเดียวกับการรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเท่านั้น ที่จะทำให้คุณควบคุมการกระทำของตัวเองได้ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องควบคุมเหตุการณ์ภายนอกให้ได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่คุณต้องควบคุมตัวเองให้ได้ และทำให้ได้อย่างต่อเนื่อง นักลงทุนที่ชอบทำตามทีเด็ดของโบรกเกอร์ ทำอะไรตามเพื่อน ไม่รู้จักหาข้อมูลอื่นนอกจากอ่านหนังสือพิมพ์รายวัน ก็เปรียบได้กับจุกไม้ก๊อกที่ล่องลอยไปตามคลื่นลมในมหาสมุทร พวกเขาปล่อยให้คนอื่นควบคุมการกระทำของตัวเอง เพื่อที่เวลาเสียเงินจะได้ไม่ต้องโทษตัวเอง ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่เคยได้เรียนรู้อะไรเลย จบบทที่ หก อ่านใจคุณตลาด